เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV อยู่กับเกม Utopia Origin นะครับผมก็ part นี้เป็น part ที่ 5 นะครับผม part นี้ก็จะ พามาขายของนะครับผม เพื่อนๆบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเกมนี้มันสามารถที่จะขายของได้นะครับผมก็คือว่าเราจะเอาของไปขายเวลาเราฟาร์มมานะครับผมที่ของที่เราไม่ต้องการหรือว่า อาจจะต้องการไปซื้อของอย่างอื่นมานะครับผมเวลาเราขายของได้เราก็จะได้เป็นทองมานะ เราก็จะไปซื้อของที่คนอื่นเขาลงขายได้ด้วยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปที่ร้านค้านะครับผมเขาเรียกว่าตลาดทองนั่นเองเนาะ ก็อยู่ข้างบ้านผมเองนี่แหละครับผม <laughs> มองไปก็จะเห็นเลยนะครับผมมองไปก็เห็นตั้งแต่ไกลๆเลยเนาะเดี๋ยวผมจะวิ่งไปสักพักหนึ่งนะครับผมขออนุญาตวิ่งไปแป๊บหนึ่งนะ ก็มีอยู่ประมาณ3จุดนะครับผมก็จุดที่ผมอยู่ก็ประมาณช่วงนี้นะครับผม จุดที่1อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จุดที่2ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็จุดที่3ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้ตรงไหนเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาขายได้นะครับผมแต่ว่า ถ้าเราเล่นใหม่ก็แนะนำให้ สร้างไว้ใกล้ๆนะครับผมแล้วก็จะได้ฟาร์มของมาขายง่ายเนาะ โอเคครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าบ้าน หน้าร้านค้านะครับผม <laughs> ไม่ใช่บ้านนะหน้าร้านค้านะครับผม สังเกตเห็นตรงนี้ไหมครับผมมันจะมีตาชั่งขึ้นมานะครับผมก็คือว่าเราเข้าในเขตร้านค้าแล้วนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่รูปตาชั่งนะครับผม กดเข้ามา พอเรากดเข้ามาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับผม กดตรงนี้นะครับผมกดตรงที่ผมกดเลยนะ แล้วก็นี่คือช่องที่เราต้องวางของขายนะครับผม ตอนนี้ขออนุญาตให้เราได้แค่4ช่องนะครับผมแต่ว่า อีกประมาณ2ช่องก็น่าจะ เวล35กับเวล55ถึงจะปลดล็อกนะครับผมแต่ว่าอันสุดท้ายนี่ก็คือว่า เราต้องมีใบปลดล็อกนะครับผมคือการ์ด ปลดล็อกนะครับผมก็ได้จากการเติมเงินเนาะหรือว่ากิจกรรมนะครับผม โอเคนะครับผมก็ อย่าเพิ่งวางขายเนาะเดี๋ยวผมจะพามาดูอธิบายในด้านส่วนของการซื้อของก่อนนะครับผม การซื้อของนะครับผมก็จะมีให้เลือกอยู่ประมาณ1 2 3ประมาณก็คือ7 ช้อยนั้นก็จะมีในส่วนของอันแรกนะครับผมอันแรกก็จะเป็นในส่วนของพวกไม้พวกอันนี้นะครับผมพวกแบบของใช้ เป็นพวกเรซินพวกไฟเบอร์แล้วก็ฟางอะไรพวกนี้นะครับผม แต่ว่าก็ต้องศึกษาดูด้วยนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถกดไปได้นะครับผมมันก็จะมีหน้าต่างหลายๆหน้าต่างนะ ก็สามารถกดไปดูได้เลยนะครับผมว่า อะไรมันขายอยู่ตรงไหนราคาเท่าไหร่นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆกดดูตรงแถบด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะครับผม ก็ลองกดดูว่าอะไรเวลาเราจะซื้อของเราถึงจะรู้ไงว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนนะครับผมแล้วก็พยายามที่จะจำไปด้วยเนาะ โอเคครับผมก็มาดูใน choice ที่2นะ choice ที่2ก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมก็นะก็จะเป็นในส่วนของคล้ายๆแบบ มันจะแยกเป็นหมวดหมู่นะครับผมก็ ลองมากดดูได้นะครับผมของที่มันก็ขายเยอะแยะมากมายนี่ก็จะเป็นผู้เล่นในเกมที่เขาวางขายนะครับผมมันไม่ใช่ระบบของเกมขายเนาะก็จะเป็นผู้เล่นในเกมเขาก็ฟาร์มมาขายเหมือนกันนะครับผม ก็จะมีในส่วนของสัตว์นะครับผมสัตว์อาหารสัตว์นะ พวกนี้ก็จะเป็นสัตว์นะครับผมพวกสัตว์พวกอะไรเยอะแยะมากมายนะ ก็นกแก้วนะครับผม เราอยากบินได้แล้วก็เก็บเงินซื้อนกแก้วนะครับผมเก็บทองเนาะขายของฟาร์มของมาขายซื้อนกแก้วเผื่อจะได้บินได้นะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของดาบแล้วก็พวกเกาะอะไรต่างๆนะครับผมมันก็จะแยกหมวดหมู่กันเลยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นของคราฟ ของตกแต่งบ้านนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าทรงผม อะไรพวกนี้นะครับผมเพื่อนๆก็ลองศึกษาดูก่อนแล้วก็จดจำว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนนะครับผม ก็มาดูกันตรงที่ sell เลยนะครับผมตัวนี้ก็คือว่าเราจะวางขายแล้วนะครับผมก็ให้เราเลือกสินค้าที่เราจะวางขายอย่างเช่นไม้ผมจะขายไม่ ผมจะขายเจ้าไอ้นี้ดีกว่านะคือเจ้าระเบิดตัวนี้นะครับผม ก็ตัดได้จากต้นไม้สีส้มๆเนาะต้นใหญ่ๆนะครับผม ก็กดเข้าไปกดตรงสีเหลืองๆตรงนี้ที่ผมวงกลมให้เลยนะครับผมก็คือว่าดูราคาเพื่อนเขาขายกันเท่าไหร่นะคือกดตรงนี้มันจะบอกราคาคนที่เขาขายนะครับผมก็กดเข้าไป เพื่อนที่เขาขายนะครับผมเขาก็ขายอยู่ที่ประมาณ10เหรียญเงินนะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณ10เหรียญเงินนะครับผมแล้วก็มาดูหน้าต่อไปว่าเขาขายกันเท่าไหร่ โอเค ถ้าเราจะรีบขายนะครับผมแล้วก็พยายามที่จะลดลงกว่าเขานิดนึงนะเดี๋ยวจะอธิบายให้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ตอนนี้คนเขาขายอยู่ที่ประมาณ10 11นะ ก็ให้เลือกมันมี3ช่องนะครับผมก็อันแรกนะครับผมก็คืออันที่1นะก็คือเหรียญทอง แล้วก็อันที่2ช่องเล็กๆตรงกลางก็คือเหรียญเงินแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นเหรียญทองแดงนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็คือ จำนวนนะครับผมนะ ก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ตรงกลางเหรียญเงินนะครับผมเพราะว่าตรงเมื่อกี้เขาขายอยู่ที่ประมาณ10เหรียญเงินนะ แต่ว่าผมจะขายอยู่ที่ประมาณ11เหรียญเงินนะครับผมก็พิมพ์เข้าไปที่11เหรียญเงินนะ โอเค แล้วก็พิมพ์ไปแล้วก็กด sell ไปเลยนะครับผมแล้วก็รอคนมาซื้อนะครับผม ก็คือว่ามันไม่ใช่ว่าขายหมดนี่11เหรียญเงินนะ ก็คือว่า1อันต่อ1อันต่อ11เหรียญเงินนะครับผม แล้วก็สมมุติว่าเราขายหมดนี่มันก็จะมารวมเป็นทองนะก็คือ100เหรียญเงิน ก็มาจะเป็น1เหรียญทองอะไรประมาณนี้นะครับผม มันจะคล้ายๆแบบค่ากับเงิน50ตังค์แล้วก็25ตังค์เหมือนของเราอะ50ตังค์2เหรียญก็จะเป็น1บาทอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็มันจะใช้ค่าเงินแบบนี้นะ แล้วก็จะขายในส่วนต่อไปผมก็จะขายเจ้าไส้เดือนเล็กนะครับผมไส้เดือนเล็กเนาะ ก็มาดูราคาที่เขาขายกันนะครับผม ก็ตอนนี้เขาขายอยู่ที่ประมาณ 4.9 4 เหรียญเงินนะครับผมแล้วก็79เหรียญทองแดงนะครับผมแล้วก็วางขายไปเลยนะ เราจะเร่งให้มันแอบมาขายดีนิดนึงก็พยายามที่จะลดไม่ต่ำมากนะครับผม เพราะว่าของของเรามันจะอยู่แถวหน้านะครับผม ผมจะวางขายอยู่ที่ประมาณ 70นะครับผม70เหรียญเงินนะครับผมกดเข้าไป วางขายนะครับผม แล้วก็จะขายเป็นไส้เดือนขนาดใหญ่นะครับผมก็กดเข้ามา ตัวนี้เขาขายอยู่ที่ประมาณ8นะครับผมก็ดูตามราคานี้เลยนะแล้วก็มากดจำราคาให้ดีนะครับผมแล้วก็มากดขายตรงนี้นะครับผม ใส่ราคาที่เราจะขายไป แล้วก็ขายที่ประมาณ70เหมือนเดิม70นะครับผม ไปกดขายไป แล้วก็จะขายของที่เราฟาร์มมาที่ไม่ได้ใช้นะครับผม ก็จะขายเรซินไปนะครับผมเรซินก็มาดูราคาเขาขายอยู่ที่ประมาณ15นะตัวนี้ก็จะแพงนิดนึงนะก็สามารถฟาร์มได้จากต้นแอปเปิลนะครับผม ก็ต้นแอปเปิลที่เรา เกิดตอนแรกนั่นแหละนะครับผมก็เกาะที่เราอยู่ตอนแรกๆเนาะ เดี๋ยวจะพาไปฟาร์มนะครับผม ก็เขาขายอยู่ที่15นะครับผมแล้วก็ขายที่ประมาณ14นะ14และข้างหลังเราก็ขายประมาณ99นะครับผม โอเคกดไป ก็ได้เวลารอนะครับผม ถ้าเราขายได้มันจะมีข้อความขึ้นตรงนี้นะครับผมข้อความในการขายเนาะก็จะเป็นข้อความแบบ แจ้งเตือนเรานะครับผมว่าเราได้ขายเนาะ ก็จะ กดดูแล้วก็ดูจำนวนเงินของเรานะครับผม เวลาดูจำนวนเงินของเราก็มาที่ร้านค้าเวลาเราจะซื้อของก็นี่เลยนะครับผมก็คือว่า จำนวนเงินที่เราจะได้นะครับผมมันก็จะอยู่ปรากฏอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม เอาละครับผมก็ ใครไม่เข้าใจก็ สอบถามเพิ่มเติมได้ใต้คลิปเลยนะครับผมคอมเมนต์เลยเนาะเดี๋ยวผมจะไปตอบคอมเมนต์ทุกคนเลยนะครับผมและจะไล่ตอบทุกคนเลยแล้วก็อย่าลืมติดตามแฟนเพจผมด้วยนะครับผมช่องผมก็มีแฟนเพจแล้วนะครับผมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ live stream สดใน แฟนเพจแล้วก็แจก True Wallet ทุกการ stream นะครับผมก็ไว้เจอกัน part หน้านะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ